พาชมนิสสันเทอร่ารุ่น 2.3e นะครับ โปรโมชั่นของเราอ่ะ โปรโมชั่นดีแน่นอน เป็นโชว์รูมที่ขายยอดขายนิสสันเทอร่ารุ่น E มากที่สุดนะครับ เราสั่งรถมาเรื่อยๆ มีหยอดสั่งสีไปทุกเดือนนะครับ ปัจจุบันวันนี้มีรถจอดเลยก็จะเป็น 2.3e สีดำนะครับ คันนี้ รถว่างอยู่สามารถจองและรับรถได้เลยทันทีนะครับ ส่วนรุ่นที่เป็น สีบรอนซ์เงินนะครับ มีรถรอลงอยู่นะครับผม แล้วก็ถ้าเป็นสีขาวมุกหรือสีเทาดำ สามารถสั่งได้นะครับ รอรถ 90 วันนะครับ คันนี้ อุปกรณ์มาตรฐานระบบความปลอดภัยพื้นฐานมีครบครันนะครับ แต่ว่าประตูฝาท้ายไฟฟ้ายังเป็นเปิดปิดแบบธรรมดาอยู่นะครับ ABS Airbag BA B EB ไฟหน้า Quad Eye LED มีครบนะครับ ไฟตัดหมอก แบบ LED นะครับ ระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ Auto Door Lock มีครบนะครับ เครื่องเล่นจะเป็นขนาด 10 นิ้วนะครับ พร้อมจอและเซ็นเซอร์ถอยด้านหลัง เกียร์อัตโนมัติ 7 สปีด พร้อม manual mode นะครับ เครื่อง 2,390 แรงม้า แรงม้าแรงบิดเดียว เกียร์เดียว ช่วงล่างเดียวกันกับรุ่นท็อปนะครับ หากใครสนใจ กำลังมองหาเทอร่ารุ่น E อยู่ โปรโมชั่นก็ดี ราคาพิเศษ รถมีส่งมอบทันที สอบถามโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ ทักแชทได้เลยครับ บริการส่งฟรีถึงบ้านไม่ว่าท่านจะอยู่จังหวัดไหนภาคไหน สดหรือผ่อนยินดีให้บริการครับ